ก็เรา unboxing ของ Xiaomi สิบสี่ ที ตัว flagship เลยนะครับ Leica เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าอุปกรณ์ข้างในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ อันนี้พากัน unboxing กันสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะฮะเพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับแบรนด์ Xiaomi ตัว flagship เลยนะฮะ ก่อนหน้านี้เอง สิบสาม ที ก็เคยทำไว้ดีอยู่แล้วนะฮะ ต่อยอดความสำเร็จเลยชิปเซ็ตตัวใหม่นะฮะ นะครับ Leica โค Leica เช่นเคยนะครับ HyperOS นะฮะ นี่นะครับผมเปิดมาก็ เจอตัวเครื่องกันเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นดีไซน์แบบพรีเมียมสวยสุดๆเลยนะครับ นี่ นะครับ Leica สุดๆเลยตัวนี้
Luxury มาก
luxury มากเลยนะครับ สีสวยจัดเลย จอไม่โค้งนะครับ ติดฟิล์มง่ายด้วยรอบนี้ นะฮะจอ หนึ่งจุด ห้า เค นะครับความละเอียด นะฮะเป็น AMOLED ด้วยนะฮะหน้าจอแสดงสีสันด้วยสวยสมจริงเลยนี่นะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าข้างหลังนี่เป็นเหมือนหนังวีแกนนะครับ เป็นหนังวีแกนนะนะครับพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะ นะฮะ Leica นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องไปพร้อมกันเลยนะครับพี่ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเห็นไหมเอ่ย นะฮะนี่เป็นไง พอร์ต ยู เอส บี Type C เรียบร้อยนะครับ เพิ่ม นี่นะฮะดูบริเวณตัวเครื่องนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องไปพร้อมกันเลยครับผม สำหรับแบรนด์นี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ Xiaomi น่าจะตลาดแตกอีกรอบหนึ่งนะฮะ สิบสี่ ที สิบสี่ ที Pro นะครับ ตอนนี้เราลงตัว สิบสี่ ที ไปก่อน เดี๋ยวตัว Pro เรามาอัปเดตให้ทีหนึ่งในช่องนะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปด้วยนะครับ นะฮะ นี่นะครับก็เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ที่รองรับชาร์จไวด้วยนะครับตัวนี้ นะฮะแล้วก็มีตัวเคสให้เนาะ เคสเช่นเคยนะครับ อันนี้ unboxing คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงลึกสเปคมากนะครับ อันนี้แกะแกะกล่องให้กันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่นะฮะกำลังรันกันอยู่ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้ได้ Leica Summilux ด้วยนะครับนี่ไปฮะ นะฮะ ชนิดเลนส์ที่ใช้จะเป็น Leica Summilux Optical Lens นี่เป็นไงฮะ แล้วก็มี Xiaomi เอ ไอ อย่างเงี้ยครับ ชิปเซ็ตก็จะเป็นตัว Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับ Refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เช่นเคยนะครับ fast charge อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลย hyper charge ด้วยนะครับนี่สวยมากเลยนะฮะ เป็นหนังวีแกนเลย วัสดุก็ตรงขอบบริเวณตัวเครื่องก็ตรงเลนส์กล้องก็จะแข็งแรงทนทานนะครับ มีหลายสีเลยตัวนี้นะครับ หลักๆ เราเปิดให้ดูสีสีเดียวก่อนนะครับ นะฮะ สำหรับ สิบสี่ ที ก็จะมีการน่าจะมีการ pre-order นะครับ นะฮะ นี่นะฮะสเปค สิบสี่ ที นะครับ ความละเอียดจอเป็น หนึ่งจุดห้า เค ด้วยนะฮะจอสวยแน่นอนตัวนี้นะครับ มีการแบบ modify มาเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ สิบสี่ ซีรีส์นั่นเอง
มันไม่เชื่อมต่อนี่
นะฮะ ข้างหลังก็เป็นหนังวิแกนเลยพรีเมียมเลย นะฮะอันนี้เอาแค่ unboxing แล้วก็สเปคคร่าวๆยังไม่ได้ลงลึกมากนะครับผม นะฮะเอามาให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของทางแบรนด์ Xiaomi เลยตอนนี้นะครับเป็นกระแสเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันนี่เองนะครับ นะเดี๋ยวเรารอรัน Wi-Fi สักครู่นะครับ เสี่ยวเหมย HyperOS ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆ Xiaomi นะครับ นะฮะเรื่องของชิปเซ็ตเรื่องของดีไซน์นะครับเรื่องของ ตัว ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับเต็มประสิทธิภาพแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับได้ co กับ Leica ด้วยนะครับ ถ่ายสวยแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง run ตัว demo นะครับ ให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้รับชมก่อนนะครับ
เหมือนอะไรบ้างพี่
ดีไซน์เป็นไงฮะ
วิดีโอ
นะฮะเดี๋ยว run เปิดหน้าจอนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ นะฮะก็ ใครที่เป็นแฟน Xiaomi นะครับผมก็แวะเข้ามาจับมาจองกันได้ที่ ไอ ซี City Lotus หลักสี่ได้เลยนะครับ นะฮะคาดว่าน่าจะมีการ pre-order นะครับตัวนี้ สำหรับ สิบสี่ ที Series นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ refresh rate จอ หนึ่งจุด ห้า เค นะครับ fast charge ไปที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลย Hyper Charge นะครับ
เท่าไหร่ละ
ราคาก็เดี๋ยวต้องรอครับผมราคายังยังยังไม่ได้ลงนะฮะ ราคาเดี๋ยวรออัปเดตทางสื่อโซเชียลมีเดียอีกทีหนึ่งนะครับผม ราคาเดี๋ยวรออัปเดตนะครับ
ไฟฟ้าหลุด
นี่นะฮะ
ซื้อมาแน่โอ้ เนี่ยคุยเมื่อกี้
ลูกลูกค้า
ไม่ยอมปล่อย
เขาก็เห็นเขาคุยคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เขาเดินเข้ามาที่โต๊ะ
อืม
แล้วคราวนี้เขาไม่ปล่อยมา น้องชายเขาไปซื้อราดหน้า
เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับ
ลีโน่
อัปเดต เนาะ เอาเป็นว่าผมลงให้ประมาณในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรับชมคลิปเต็มๆก็ในการติดตั้ง demo แล้วก็รีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Xiaomi 14T Series นั่นเองนะครับผมนะฮะสนใจเข้ามาจับมาจองได้ที่ ไอ ที City Lotus หลักสี่นะฮะ นะฮะพนักงานเราให้ความรู้ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับผมนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ นะฮะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ